มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 50 ปีไม่เคยเจอน้ำท่วมหนัก เตรียมรับมือด่วนน้ำลาว เตรียมรับน้ำจากเวียงป่าเป้า 25 กันยายน 2567 หลังจากดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลัน ในพื้นที่ตำบลเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย จนทำให้มีน้ำท่วมถนนสาย 118 เส้นทางเชียงใหม่เชียงราย และบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลเวียง และตำบลป่างิ้ว อำเภอเวียงป่าเป้า ทิศทางการไหลของมวลน้ำจากอำเภอเวียงป่าเป้า ส่วนใหญ่จะไหลลงแม่น้ำลาวนะคะ พื้นที่แรกนะคะที่จะรับน้ำก็คืออำเภอแม่สวย โดยเฉพาะพื้นที่ราบต่ำริมแม่น้ำอยู่ย่านตลาดและตัวอำเภอค่ะ ซึ่งน้ำจากลำน้ำลาวอาจจะเอ่อเข้าท่วม แต่ว่าท่วมไม่นานนะคะ น้ำก็จะเคลื่อนผ่านตัวอำเภอแม่สวยลงไปที่ฝายแม่ลาว ซึ่งที่ฝายแม่ลาวมวลน้ำจะถูกจัดสรรเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกเข้าโครงการชลประทานไปที่อำเภอพาน ส่วนที่ 2 เข้าชลประทานอำเภอแม่ลาวอำเภอเมือง และส่วนที่ 3 นะคะ ปล่อยตามลำน้ำลาว จะมีชุมชนลุ่มต่ำอำเภอแม่ลาว แถวป่าก่อดำ น้ำจะท่วมสูงแล้วก็ไหลเชี่ยวค่ะ โดยบริเวณบ้านหนองคึก ตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว แม่น้ำลาวได้เอ่อล้นตลิ่งและเข้าท่วมถนนเชื่อม ที่จากถนนพหลโยธินสู่หมู่บ้านหนองคึกค่ะ แต่ยังไม่กระทบกับระบบจำหน่ายไฟฟ้านะคะ สามารถจ่ายไฟให้บ้านเรือนประชาชนได้ หลังจากนั้นแม่น้ำลาวไหลผ่านพื้นที่อำเภอแม่ลาว น้ำลาวจึงจะไหลผ่านที่อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประเมินว่าจะไม่ได้มีผลกระทบมาก เพราะว่าแม่น้ำลาวจะไหลผ่านพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเนินเขาและพื้นที่สูง ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำกกบริเวณหลังฝายแม่กกอำเภอเมืองเชียงราย และไหลลงแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสน คาดว่ามวลน้ำจะไม่ท่วมย่านเศรษฐกิจของเมืองเชียงราย หรือว่าใกล้จุดที่น้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาที่ริมน้ำกกค่ะ ด้านหมู่บ้านแม่ปูนล่างตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ถูกน้ำหลากเข้าท่วมได้รับความเสียหายจำนวนมาก จากการสำรวจนะคะ พบว่าล่าสุดวันนี้สะพานของหมู่บ้านกลับมาใช้งานได้แล้วนะคะ หลังจากเมื่อวานทางชาวบ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็คุณการจอมพลังได้ช่วยกันกู้สะพาน ให้กลับมาใช้งานได้ชั่วคราว ส่วนความเสียหายในพื้นที่หมู่บ้านเกือบ 20 หลังคาเรือนถูกน้ำหลากเข้าท่วม จนบ้านได้รับความเสียหายค่ะ ส่วนระดับน้ำตอนนี้ลดลงแล้ว แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ